สวัสดีครับโต้งรถสวยครับ วันนี้จะมารีวิวรถยนต์เข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นรถยนต์ Suzuki Swift สีแดงตัวท็อปสุดปี สองพันสิบหก จดทะเบียน สองพันสิบเจ็ด นะครับ กับโปรโมชั่นฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะครับ ค่างวดก็อยู่ประมาณ สี่พัน ห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะ ติดแบล็คลิสต์ออกรถยนต์ได้จริงนะครับ ใครสนใจรถยนต์คันนี้ติดต่อเข้ามาเลย ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม โต้งรถสวยยินดีให้บริการให้คำแนะนำฟรี เดี๋ยวเราพามาดูเครื่องยนต์กันนะฮะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี หรือ หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนะฮะ อ่า อยู่ที่ แปดสิบหก แรงม้านะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ เครื่องยนต์สวยสะอาดนะครับ เครื่องดีแอร์เย็นช่วงล่างดีไม่มีแก๊สแน่นอนนะครับ ไม่มีชนหนัก ไฟหน้าฮาโลเจน ไฟตัดหมอกคู่หน้า ล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วนะครับ ของตัวท็อป กุญแจรีโมทแบบ push start นะฮะ ฟิล์มกรองแสงรอบคัน คิ้วกันสาดรอบคัน มือเปิดประตูโครเมียมเสาอากาศ shark fin นะฮะ ภายในนะครับ แผงประตูสีดำนะฮะ เบาะสีดำนะครับ พวงมาลัยฟังก์ชันนะฮะ นี่ครับ นี่แอร์แบ็กนะฮะ ปุ่มสตาร์ทครับ อย่าเบรกนะครับ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทครับ นี่ครับ เครื่องวิทย์สตาร์ทติดง่ายครับ เครื่องเล่นนะครับ เดิมๆแท้โรงงานนะฮะ แอร์นะครับ ออโต้นะครับ ปรับอุณหภูมิเกียร์ออโต้ครับ นี่ฮะ ภายในสวยเลย สนใจรถยนต์คันนี้ติดต่อเข้ามาเลยครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม นะฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม โต้งรถสวยนะครับ ยินดีให้บริการให้คำแนะนำฟรีนะครับ ย้ำนะฮะสำหรับโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะครับ ออกรถศูนย์บาทสำหรับลูกค้าที่เครดิตดี ติดแบล็คลิสต์ออกรถยนต์ได้จริงนะครับสำหรับคนในพื้นที่ไฟแนนซ์บุรีรัมย์ออโตโมบิลนะครับ ติดต่อมาเลย ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม โต้งรถสวย สวัสดีครับ